คู่เสี่ยวดูแลสุขภาพในวันที่ 10 มกราคม 2568 ซึ่งเราก็จะได้ทราบนะคะตามๆกันว่า มวล และก็ท่านที่สองตามมานะคะคุณสมเกียรติสุโขค่ะท่านปลัดอาวุโส รักษาราชการแทนนายอำเภอปัวค่ะ ท่านที่3นะคะคุณภาคินมุกสิกสุวรรณท่านนายกศูนย์ข้าวชุมชนประเทศไทยค่ะ ท่านถัดมานะคะท่านพันตำรวจโทสิทธิพงษ์ม่วงแจ่มท่านอุปนายกสมาคมศูนย์ข้าวชุมชนประเทศไทยค่ะ ท่านถัดไปนะคะคุณเกียรติศักดิ์กายสุดท่านอุปนายกสมาคมศูนย์ข้าวชุมชนประเทศไทยเช่นเดียวกันค่ะ ท่านถัดมานะคะนางสาววชิดานะคะชนาศรีเป็นคณะทำงานของศูนย์ข้าวชุมชนประเทศไทยเช่นเดียวกันค่ะ ท่านถัดมานะคะคุณยุพาปัญญาวรรณรักษ์ท่านนายกเทศมนตรีตำบลปัวค่ะ ถัดมานะคะคุณอุทิศจิตอารีท่านประธานสภาเทศบาลตำบลปัวค่ะ และก็อีกหนึ่งท่านนะคะท่านนำชาติจันดีค่ะท่านปลัดเทศบาลตำบลปัวค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งท่านนะคะนั่งข้างๆเลยดร.อมรรัตน์ฐานตะค่ะผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและก็สิ่งแวดล้อม ซึ่งในวันนี้ก็จะได้ร่วมนะคะใน
ท่านนายกเทศมนตรีตำบลปัวครับ ท่านนายกสมาคมศูนย์ข้าวชุมชนประเทศไทยนะครับ ท่าน ประธานสภาเทศบาลตำบลปัว ครับนะครับสมาคมศูนย์ข้าวชุมชนและกรรมการศูนย์ข้าวชุมชนประเทศไทยครับ ท่าน ประธานสภาท่านปลัดเทศบาลนะครับให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย ในมิติของการท่องเที่ยว ในเชิงวัฒนธรรม เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวของอำเภอปัว และอำเภอนาหมื่นจังหวัดน่าน ในโอกาสนี้ผมขอเชิญชวนทุกท่านมาสัมผัส รับลมหนาว หมอกยามเช้า สูดอากาศบริสุทธิ์ให้เต็มปอดในงาน Walk Run Bike at น่าน at ปัวน่าน คู่เสี่ยวดูแลสุขภาพ ในวันอาทิตย์ที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 นี้ ขอขอบพระคุณทุกท่านครับ ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือนะคะให้กับท่านรองผู้ราชการปั่นคู่กันโดยการเริ่มต้นจุดสตาร์ทนะคะจะเป็นจุดนี้หลังจากนั้นแล้วจุด finish นะคะหรือว่าจุดเข้าเส้นชัยเนี่ยก็จะเป็นจุดนี้เหมือนกันแต่ว่าต้องเข้าเส้นชัยพร้อมกันเท่านั้นซึ่งในโอกาสนี้เราจะได้มาทราบนะคะว่าวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้จะเป็นไปเป็นมาอย่างไรค่ะลำดับแรกดิฉันจะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดน่านครับท่าน นิวัฒน์ งามธุระนะครับ ท่านอุปนายก ในอดีตเนี่ย700 กว่าปีเรามีวัดเก่าแก่นะฮะของอำเภอปัวเรานี่นะฮะ วัตถุประสงค์ของเราคือปัจจุบันนี้ประชากรไทยเนี่ย ในผู้ดูแลนะ ที่สำคัญคือในการดูแลค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยนะ ทางรัฐบาลเองและหน่วยงานที่ของรัฐที่ได้ใช้เงินไปช่วย ผู้ป่วยติดเตียงไร้ที่พึ่งกลุ่มเปราะบางต่างๆเนี่ยมันไม่พอนะครับ โดยตัวอย่างเช่นนะการใช้การดูแลการในเรื่องของ แพมเพิร์สก็ดีอะไรดีก็ดีนะฮะ หนึ่งคนเนี่ยวันหนึ่งใช้สี่ชิ้นนะงานตรงนี้ได้นะครับ ฉะนั้นนะ เราถึงมีกิจกรรมวันนี้ขึ้นเนี่ยนะทางสมาคมศูนย์ข้าวก็ได้หน่วยงานราชการ ที่มีหน้าที่ดูแลสุขภาพประชาชน เพราะฉะนั้นกิจกรรมวันนี้ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการ ประสานความร่วมมือของทุกๆฝ่ายนะครับ วันนี้นะกิจกรรมจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะวันนี้ถ้าไม่ได้รับความร่วมมือ จากหน่วยงานทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็น ทางสถานีตำรวจภูธรที่สนับสนุนอัตราเปิดมิติใหม่ในการดูแลสุขภาพของประชาชนครับ
เสียงปรบมือนะคะให้กับท่านปลัดเทศบาลตำบลปัวท่านนำชาติจันดีนะคะก็อย่างที่เรายังมีอีกหนึ่งหน่วยงานนะคะที่มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรม ซึ่งเราทราบกันดีนะคะว่าทางของศูนย์ข้าวชุมชนประเทศไทย เขามีตัวแทนนะคะในแต่ละชุมชนในแต่ละตำบลเนี่ยไม่แน่
ครับกราบเรียนท่านรองนายก ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน ท่าน รักษาการ แทน ท่านนายอำเภอปัวช่วยเหลือเราเลยปรึกษาหารือกันว่าเราน่าจะนำร่องโดยการที่เอาอำเภอนาหมื่นเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของจังหวัดแล้ว อยากจะกลับมาเยือนซ้ำเป็นครั้งที่2ที่3ที่4ไปเรื่อยๆ เป็นอันดับหนึ่งของประเทศนะครับ เรา จึงภูมิใจ ในเรื่องของที่นักท่องเที่ยวชื่นชมธรรมชาติชื่นชมสิ่งแวดล้อมซึ่งชมสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดน่านของเราเราจึงได้ร่วมมือมีโอกาส ได้ไปพบกับท่านนายก เทศมนตรีของตำบลปัวก็มีแนวและของเทศบาลปัว ฝากผ่านไปยังสื่อสารทุกช่องทาง เชิญชวนพี่น้องผู้มีใจบุญทั่วประเทศ โดยเฉพาะ ในจังหวัดน่านเรา มาร่วมด้วยช่วยกันสร้างบุญสร้างกุศลอันยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ไปด้วยกัน ขอให้ช่วย เผยแพร่กิจกรรมของเราไปทุกช่องทางการสื่อสารทุกองค์กรทุกภาคส่วนเพื่อที่จะมาช่วยกันสร้างบุญสร้างกุศลในครั้งนี้
ท่านได้มาร่วมชม ดังนั้นวันนี้เสื้อของเราสวยแน่นอน จะมีทั้งเสื้อคอปก และก็เสื้อคอกลมนะคะ ในราคาเท่าไหร่เดี๋ยวสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์กันได้เนาะนะคะอ่ะในโอกาสนี้นะคะทุกท่านคะเราก็จะได้มีนางแบบ แล้วก็ในแอดปัวน่านคู่เสี่ยวดูแลสุขภาพค่ะ
Touch me till I can get my satisfaction. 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 Satisfaction.
Push me, and then just hurt me, till I.
Sex ain't nothing making love, so come give me a hug, you getting rough. When I pull up out front, you see the Benz on dip. When I roll 20 deep, so it's power in the club. Now that I roll with Dre, everybody show me love. You feel like in the let me get it up, but homie ain't nothing changed. Homie down, pick up, I see it in the cut, name on the tree up. Watch how I move, you stick for a player. In the future, down, walk with a limp. In the hood, in the lady say 50, they like me, I want them to love me like they love pop. But I in New York, tell y'all love.
และทุกท่านคะปรบมือ
ครับถึงมาจัดกิจกรรมที่จังหวัดน่านที่อำเภอปัวครับ
เขาเสียโอกาสในการที่จะไปออกไปประกอบอาชีพอื่นๆเขาเสียโอกาสที่จะไปเที่ยวกับเพื่อนฝูงอื่นๆหรือไปโน่นไปนี่ไปไม่ได้แต่เขาต้องดูแลผู้ป่วยติดเตียงหรือกลุ่มผู้เปราะบางนั้นตลอดเวลา 24 ชั่วโมงไม่มีโอกาสไหนที่จะแต่ทางเทศบาลไม่มีงบประมาณไม่ได้ตั้งงบประมาณตรงนี้เข้าไป support อีกประการหนึ่งงบประมาณทางภาครัฐก็ไม่เพียงพอในการจะไปผมเอาอำเภอปัว เป็นหลักเพื่อที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวที่คนอยากจะมาจังหวัดน่านเขาจะปักหมุดที่ ถนนหมายเลข3ซึ่งขึ้นกับ อำเภอปัว ผมก็เลยแนวคิดก็เลยคุยกันว่าถ้างั้นเราจัดกิจกรรม เดินวิ่งแล้วก็ปั่นขึ้นถนนหมายเลข3เพื่อดึงดูดคนภายนอกเข้ามาสาเหตุทำไมต้องดึงคนภายนอกเพราะคนบุคคลภายนอกเข้ามาเขานำเงินเม็ดเงินที่ใช้จ่ายเนี่ย เอามาใช้ในจังหวัดน่านนะครับ ผลลัพธ์ที่จะได้รับผลประโยชน์จากการจัดกิจกรรมในครั้งนี้คนมาเที่ยวจังหวัดน่านคงไม่มาวันเดียวนะครับอย่างน้อยก็ต้อง2 วันหรือ3 วันแล้วก็คงไม่ไปนอน ในที่สาธารณะหรือที่ริมถนนนะครับเขาก็ต้องใช้จ่าย จากวิ่งไม่ธรรมดาต่อไปเราปั่นต่อครับ นั่นคือปีต่อๆไปเราจะต้องมีโอกาสแบบนี้อีกครับ ขอให้พวกเราช่วยสื่อสารกันหน่อยว่ากิจกรรมในครั้งนี้เรามาทำบุญร่วมกันเรามาช่วยเศรษฐกิจของอำเภอปัวอำเภอนาหมื่น ถ้าไปแสดงตนว่าเป็นผู้สมัครเข้ามาในทำกิจกรรมในครั้งนี้จะได้ส่วนลดแต่ละสถานที่ตอนนี้ก็มีประมาณสัก20 กว่าแห่งแล้วนะครับที่เข้าร่วมโครงการกับเราถ้าสมมุติว่าผู้สมัครเข้ามาแสดงตนว่า เขาได้สมัครมาเดินมาวิ่งมาปั่น ของเราแล้วเนี่ยแสดงหลักฐานการสมัครให้กับผู้ประกอบการนั้นๆเขาจะได้รับส่วนลดตั้งแต่ 10% 20% ไปกระทั่งถึง 50% ครับ
ครับมีใครจะถามต่อ
แล้วพิธีกรวิ่งบ่
พิธีกรมาตั้งแต่ตี 3แล้วค่ะ <laughs> ถ้าเกิดว่าอยู่ขอบๆเดี๋ยวจะไม่เห็นนะคะ เชิญเลย จาก The Silver 3เฮ้ โอเค